ดอกใหญ่ขนาดเลย จ้า เบิ่งเบิ่งดอกนี้จ้าพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะนี่ นี่จ้ะ นี่อีกดอกนึง ดอกนึงค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกสมบูรณ์สมบูรณ์ค่ะ นี่สามดอก นี่ค่ะพี่น้อง ดอกนึง กำลัง เขาก็สิเกิดบ่ใหญ่ค่ะ เอาไว้ก่อนตัวได้น้อยๆอีหลีจังสีจังบ่เอา แบบนี้หน่อยแห้งเอาไว้ก่อน ค่ะพี่น้องแม่ป่าพอเห็ดอีกแล้วเด้อ นี่จ้ะ นี่พี่น้องพี่น้องเห็นไหม สองดอก อืม อืม ป้า จ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกกำลังกินเลยค่ะ โอ้ยยุงกระไร นี่ค่ะพี่น้อง กำลังเป็นจีขึ้นมากหลายหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม จุง ดอกหนึ่ง นี่ค่ะเสร็จแล้ว นี่ <coughs> สามดอกสี่ดอก ดอกน้อยๆกำลังแกงตะปอตะแปะ ค่ะ ดอกหนึ่งเห็นไหมสีม่วงๆ เอ้า ค่ะพี่น้อง จ้ะ สองดอก สองสอง หัวหักก็เลย เด็ดเด็ด จ้าพี่น้อง อีกสองดอกนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ค่ะดอกหนึ่งอยู่นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นบ่ แถวนี้ ไก่ทางรถค่ะพี่น้อง ไก่ทางรถเบาเสียงดังก็บ่ได้เฮือนคนก็อยู่แถวนี้เด้ นี่อันนึงค่ะ นี่ดอกนี้ เห็นบ่ แต่ดอกกำลังแกงเลยจ้ะ นี่ดอกกำลังแกง เป็นตาแสบหาย เดี๋ยวแม่ป้าสิเอาอันวิธีการ ต้มแบบให้จืดเร็วๆ มาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะ ดอกงามงาม เดี๋ยวเห็นโฟกัสดอกเห็ดก่อน นี่ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง พุ่นๆอีกสองดอกอยู่ถึง สองดอกสามดอก อุ้ยหน่อยๆบ่ทันเอา เอาซ้ำพอแกงนี่นะจ๊ะ ดอกนี้ก็พอแกงแล้วนี่ แกงแซ่บแบบ ตะปะเตะแปะ สองดอก ดอกที่สาม อันนี้แม่ป่าพอได้เคลียร์เด้ ออกเป็นสุ่มอีก เห็นบ่คะ หนึ่ง สอง สามสี่ดอก ในขณะที่มือเก็บตาก็อยู่ทางอื่นพุ่นเด้ ตาก็หาเห็ดอยู่ พุ่นแม่ป่าเห็นอีกละดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ใช่ละ มีแต่มืออ่ะนี่อีกดอกหนึ่งนี่ กำลังเป็นจีหน่อยๆก็มีเอาไว้ก่อน โอ้ยหกอีหลี โอ้ยอันซ้อน อันซ้อนอันซ้อน ดอกงามมาก โอ้ย ป้า น้ำไหล โอ้ย จ้ะพี่น้อง มันจะหลอกกันมากิน นี่ละจ้าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดผึ้งขมมาวังหันค่ะ กำลังสิเกิด กำลังเกิดอีกค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆจุปุจิปิกำลังเป็นตาแสบ ดอกซ้ำนี่ค่ะ น้อยๆเล็กๆแม่ป้าเก็บมาเบิดเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่ได้ไปหรือผู้อื่นเข้าไปเขาก็จะเก็บเป็นคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มสิหายากแล้วค่ะพี่น้องฝนตกหลายๆ เห็ดเกิดบ่ได้หรือแนวใดหรือทุกคนไปหาเบิดก่อนก็บ่ฮู้จ้ะ เห็ดเห็ดเห็ดนี่ค่ะพี่น้องกำลังสิตัดตีนเห็ดเด้อค่ะ